สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ ทุกท่านครับผม วันนี้ มาเยี่ยมครับ มาเยี่ยมทีมงานครับ มาดู ทีมงานมาดูรถครับพี่น้อง รถเยอะมาก อยู่ในโกดังของเสี่ยชาติครับ ตื่นนอนยังไม่รู้ เพราะว่าเมื่อคืนนี้หนักครับ มาดูเจ้าขาว ของเราครับ เห็นนะ ไปไหนแล้วคน เนี่ยมาดูคันนี้แหละ เดี๋ยวเปิดประตูให้ น้องจอยครับเนี่ย ประตู ปาดยาง ไปหมดแล้ว บงกี ด้านหลังก็ฉีกมาแล้วพี่น้องเนี่ย โอ้ย ฉีกหรือว่า โอ้เอาไป ไอ้นี่ เหล็กที่เขาซับในอะเหล็กที่เขาซับมันออกหมดแล้ว อันนี้ก็บุ่ม มาดูอะ อันนี้เป็นรถพี่ชายครับรถเสี่ยชาติครับพี่น้อง ก็เป็น โกเบ SK 200-8นะครับตัวนี้-8 ซูเปอร์ อันเนี้ย ล็อกกุญแจไว้โอ้ ไปไหนหมดวะ <laughs> ศาลาริมน้ำครับ ลงไปดูหน่อย
รอลง
ฮะ
น้องไปจ้า
ลงไป
บอ
เลย ไม่หักหรอกตัวเท่ากับปอมเนี่ย
ได้เอิ้น
ปอแร่ คนขับแมคโครนี่แหละ คนขับ นี่แหละโกเบนี่แหละ อันนี้ เพื่อนโอ้ทำงอมาเลย สวยงามเลยมาล้างรถจอดเรียบร้อยครับ พื้นทำไมพื้นเป็นอย่างเงี้ย โอ้ไปใส่เสีย เออ ใหญ่รู้ยัง ใหญ่ไปโค สิ่งแรกครับ ไปทางไหนเดี๋ยวมันนี่ ไอ้เราเย่ อันนี้ก็ซื้อมาจากสุรินทร์ครับพี่น้อง ดูภายใน เธอดูภายใน <laughs> ม่านสีเขียวเลย โอ้ ได้รถรอขี่แท้วะ <laughs> อันนี้เราขับเจ้านิโมมาครับเข้าในบ่อดินไม่ได้หรอกต่ำขนาดนี้ ใช่ไหม
ใช่บ่ถึงรู้สึก
โอ้ยอยู่ไกลมากไม่ต้องไปหรอก เนี่ย <laughs> พี่ชาติน่าจะยังไม่ตื่นหรือว่าไปเอาน้ำมันนี่แหละ อันนี้ก็เป็นรถ พี่ชายใหญ่ครับพี่ชายใหญ่ก็คือคันเนี้ย ซันนี่คันนี้แหละ คันซันนี่215 2154ก็คือเป็นของพี่ชายใหญ่ครับก็คือเสียโรดครับพี่น้อง ก็คือพี่ชายของพี่ชาติ อันนี้ก็จะเป็นรถของอาครับ เป็นรถของอาก็จะเป็น ตัวปกตินี่แหละ นะครับบรรยากาศนี่แหละหลังบรรยากาศหลัง โกดังครับ ทำอะไร ฮะทำอะไร ไงพามาดูโกดังเก่า เดี๋ยวไปสตาร์ทรถไถนะ กุญแจอยู่นี่ไหม ใครสนใจถมที่ครับ ถมที่ขุดสารอกหนองคลองบึงครับพี่น้อง ติดต่อมาได้ครับ ติดต่อมาที่เบอร์ผมเลยก็ได้ครับ 0927751704 ครับ หรือว่าเป็นเบอร์ของเสี่ยชาติครับ 0929328122 ครับพี่น้อง อันนี้ก็ลูกน้องเอาไปทำ แตกมา หลังคา อันนี้ก็ซื้อมาใส่ใหม่แล้ว เดี๋ยวมาดูอันนี้ก็ ผมก็ทำปลายท่อไว้ นะตัวนี้จะเป็นท่อสแตนเลสยิงตรงครับ เนี่ย มาต่อครับ มาดูรถดำนี่แหละ โอ้มัน <laughs> ก็ ใช้งานได้ดีครับคันนี้ซื้อมาแต่สุรินทร์ครับ ซื้อมาแต่สุรินทร์ ก็ ตอนที่ผมใช้ผมก็ใช้เป็นยาง ยาง ไม่ใช่ยางลายนี้นะ ผมจะใช้เป็นลายบั้งนะครับลายบั้งดอกบั้ง เนี่ย อันนี้ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนให้ใหม่เลย น่าจะไม่ออกแล้วมั้งเนี่ย อันนี้ก็ ไปโดนอะไรวะเนี่ย <laughs> ดูพื้นก็สึกหรอตามการใช้งานนะพี่น้องก็เป็นธรรมชาติ ตอนนี้ก็ มีเยอะครับเพราะว่ารถหลายปีครับเพราะว่า บูมอาร์มก็มีรอยป่าเพราะว่า มันร้าวครับผมก็เลยทำการยึดปะเหมือนเดิมนะครับแต่มันร้าวไม่เยอะครับพี่น้องผมก็เลยต้องปะอย่างนี้เลยเพราะว่า เป็นรถมือเดียวนะครับ ผมพี่ชายผมเขาไม่ขายหรอก นะแต่ถ้าเขาจะขายเขาก็ต้องทำให้ดีกว่านี้นะครับ อันนี้ก็รถ น่าจะล้างแค่ภายนอกครับล้างก็จอดไว้เนาะ แต่ตอนนี้ พี่ชายผมน่าจะไปเอาน้ำมันครับเพราะว่าจะลงงานหนองพรุ่งนี้ นะ เอาน้ำมันแล้วก็ไปสูบน้ำสูบอะไร เดี๋ยวพาไปดู12ล้อครับ เดิมไม่ได้แต่งครับ ซื้อมาแต่จังหวัดนครพนมครับพี่น้องนครพนม อำเภอศรีสงครามเนี่ยไปเอามา ราคา500,000 กว่าบาทดู 500,000 เศษนะ กันชนหน้ามีให้นะอันนี้จะเป็นหัวยูดีครับ แต่ชนหน้ามีให้แต่ว่าผมถอดออก เนี่ย รถเก่านอกนะ ยังไม่ได้ทำอะไรครับมาเดิมๆครับใช้งานอยู่ประมาณ3 ปีแล้วเนี่ย 2-3 ปี2 ปีประมาณนี้ ดู ยางก็เพิ่งเปลี่ยนใหม่ครับ ก็ หาลายไหนได้ก็ใส่ไป นะครับ ตอนนี้ผมซื้อมาก็ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ ตัวพื้นเนี่ยพื้นที่ว่าใส่ไม้เนี่ย เขาไม่มีมาให้นะเขาจะมีแต่เหล็กมา ก็คือมีแต่เหล็กมาทั้งหมดเลย ทีนี้ผมก็ เอามาลาก ตอนแรกก็คือซื้อมาก็คือเอามาลากรถ คูโบต้ายู55ก่อน เจ้าเล็กพริกขี้หนูของผมนั่นแหละ ก็เอามาลากคูโบต้าก่อน ทีนี้ก็เลยไปเอารถใหญ่มาทีนี้ ก็คือรถพี่ชายใหญ่นั่นแหละก็คือพี่ชาติแกก็ซื้อคันเขียวนั้น มาจากเสียโรดนะครับ ก็ นี่แหละผมก็เลยมาวางไม้เอง การยึดไม้ มาทำไม้มาวางเอง ไม้ผมก็ไปซื้อไม้จาก บ้านเก่าที่เขาขาย นะ อันนี้ก็เปิดปิดพับได้ นี่ก็เริ่มหักแล้ว เริ่มไม่อยู่แล้ว อันนี้ก็พื้นตัวนี้ก็หลุดไปแล้ว นะครับ มันต้องทำใหม่ ว่าจะทำอยู่ แต่ไม่มีเวลาครับเพราะว่าไปอยู่ที่สารคามครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่กับทีมงานแล้ว พี่ชายจะเป็นคนอยู่ครับ เนี่ยไม้ก็เป็นไม้อย่างนี้แหละพอมันเป็นไม้มันแห้ง พอมันแห้งรถเหยียบมันก็จะเป็นเสี้ยนใช่ไหม ก็จะมีหักบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ตามการใช้งานนะพี่น้องเพราะว่ารถเราซื้อมาใช้งานเนาะ นี่แหละ นะครับ บรรยากาศโกดัง นะครับโกดังเก่า ทีมงานเก่า ก็แรงนะคันนี้240อ่ะตัวนี้จะเป็นเกียร์ยีสูเครื่อง อะไรอะเครื่องมิตซูหรือเปล่าประมาณนี้คันนี้นะไอ้รถหัวลากเลย รถเทรลเลอร์เนี่ย คันนี้ก็เอาไว้ขุดสระตีป่า เคลียร์ลิงก์ทุกอย่างนะครับ ส่วนคันเขียวโกเบก็ เอาไว้ตักดิน แต่ก็แล้วแต่ครับคันไหนว่างผมก็เอาคันนั้นไปประมาณนี้นะสมัยนั้น แต่ทุกวันเนี้ย ไม่ได้มาดูครับไม่ได้มาอยู่ด้วยครับ ไปอยู่กับน้องจอยครับที่สารคาม คันนี้ ติดหมายเลข9น่าจะล็อกไว้หรือเปล่าอ๋อไม่ได้ล็อก พี่โรดไม่ได้ล็อกรถไว้นะเพราะว่าไม่ต้องล็อกเพราะว่าอยู่ที่โกดังครับ อันนี้ก็ใส่ อันนี้ใหม่ เชื่อมติดเลยไม่ให้มันหลุดเลย มันหายบ่อยครับ อ่ะโอเคครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาดูบรรยากาศครับโกดังเก่า ไม่ใช่โกดังเก่าหรอก โกดังปัจจุบันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงงานครับวิ่งดิน น่าจะทำถนน ด้านหน้าบ้านนี่แหละข้างหน้าบ้านเนี่ย โดยประมาณนะ ไม่ได้อยู่ถ่ายให้พี่น้องได้ดูเพราะว่า ผมก็ต้องกลับไปทำงาน วันพรุ่งนี้เหมือนกัน อ่ะโอเคครับพี่น้องครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องโอลีฟท์ สายมันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะมาวอร์ม เครื่องรถไถวอร์มมาแล้ว <laughs> เหลือแต่คันนี้แหละ เรื่องงามยามดีครับ ปีใหม่ปี66ครับพี่น้อง ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ เจริญเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองครับร่ำรวย นะ โอเคครับพี่น้องครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ